ช่วงเช้าวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา นายดำรง ไสยะ ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าบางปะกง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และผู้ปฏิบัติงานโรงไฟฟ้าบางปะกง ร่วมส่งมอบอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการแพทย์ และของใช้ทั่วไปให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยมีนายแพทย์กสิวัฒน์ ศรีประดิษฐ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา และผู้แทนจากโรงพยาบาลต่างๆ ในโซนภาคตะวันออก เป็นผู้รับมอบ นอกจากการส่งมอบตู้แรงดันบวกและตู้แรงดันลบ ตลอดจนอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้ว ในวันนี้ กฟผ.และบริษัทในเครือ ยังได้ร่วมส่งมอบเงินให้แก่ผู้แทนรับมอบจากหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วย โรงพยาบาลบางปะกง 300,000 บาท โรงพยาบาลพุทธโสธร 300,000 บาท โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ 500,000 บาท โรงพยาบาลชลบุรี 500,000 บาท โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว 100,000 บาท สำหรับงบประมาณตลอดจนสิ่งของที่ทางกฟผ.มอบให้ในวันนี้ จะถูกนำไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในพื้นที่ต่อไป